พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความเรื่องราวลุ่มน้ำภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนสีชมพูปรากฏข้อความการศึกษา ทันกระแสความเคลื่อนไหวภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความการเมืองกลุ่มสาวติดขาสั้นปรากฏข้อความเพลงเกาะติดประเด็นภาพเอกจากที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ทีวีสีพรายข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน NBT
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทาง NBT 11 TV อีสานค่ะ กดหมายเลข 11 ในระบบดิจิทัลค่ะ ก็มาพบกับรายการของเราได้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่า NBT 11 TV อีสานค่ะ ไปติดตาม live streaming นะคะ รวมถึงข่าวสารดีๆนะคะ ได้ที่หน้า Facebook Fanpage เลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราอยากจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ เทปที่แล้วเราคุยกันเรื่องของวัฒนธรรมลุ่มน้ำนะคะ ครั้งนี้ค่ะอยากจะมาคุยกันเรื่องของป่ากันบ้างค่ะ แน่นอนว่านอกจากเรื่องของน้ำแล้วนะคะ ป่าเองนะคะก็คือชีวิตของพวกเราเหมือนกัน เพราะนั้นแล้ววิถีชีวิตของพวกเราค่ะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของ ป่าดินน้ำนะคะ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย แต่ที่ทั้งนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องของแนวทางในการที่เราจะร่วมกันอนุรักษ์รักษาป่านะคะอย่างไรนะคะ ให้คงอยู่กับเรา และที่สำคัญป่าก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะช่วยชะลอในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ โดยรายการนะคะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอวยชัยวะทาค่ะ รองประธานคณะกรรมการลุ่มน้ำชี และท่านมิชัยอานันทนสกุล อดีตผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 และท่านยังเป็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำภาค 4 ด้วยนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องของเทปที่แล้วค่ะ เราคุยกันเรื่องวัฒนธรรมลุ่มน้ำซึ่งวิถีชีวิตเกิดจากน้ำนะคะ แต่น้ำก็ทำให้เกิดป่าได้ด้วยนะคะ เพราะป่ากับผู้คนก็คือสิ่งที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เรื่องป่าดินน้ำและวิถีชีวิตค่ะของคนนี่คือเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องกันมาตั้งแต่โอ้โหเรียกได้ว่า น่าจะตั้งแต่ก่อสร้างโลกขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ท่านอาจารย์อวยชัยค่ะได้เล่าถึงเรื่องของ ป่าดินน้ำและวิถีชีวิตค่ะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันยังไงคะเนื่องจากว่าท่านเองเนี่ยก็เป็นประธานสมัชชาสิ่งแวดล้อมภาคอีสานด้วยก็จะต้องคร่ำหวอดในเรื่องนี้มาค่อนข้างยาวนานแล้วค่ะท่านเกี่ยวข้องกันยังไงคะทั้งหมดนี้
ครับ ทุกสรรพสิ่งเกิดมาจากธรรมชาติ แต่ละสังคม แต่ละวัฒนธรรม แต่ละอารยธรรม ก่อกำเนิดมาจากธรรมชาติทั้งสิ้น
ค่ะ
เรื่องป่า เรื่องดิน เรื่องน้ำและวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกัน ถ้าจะมีคำกล่าว ถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็ว่าดินดีเพราะป่าปก
อืม
ป่ารก เพราะเสือยัง ดินดีเพราะหญ้าบังหญ้ายังเพราะดินดี คือมันเกี่ยวข้องกันและกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้ป่าใน ภาษิตอีสานเขาบอกว่า บัวอาศัยเซิงน้ำป่ากระเพิงว่างตม ข้าราชการกับประชาชนกระเพิงกันโดยด้าม อันว่าเสือสางสร้างกวงฟ้านอาศัยป่าป่าอาศัยสัตว์สิงหายจังแหนแหน่นมืดมุ่ง คือจังเฮาพี่น้องดอมกันเป็นหมู่บ่มีไผอยู่อย่างท่อนทอแต่ผู้เดียวได้แล้ว คุณนุดีเข้าใจไหม คือบัวอาศัยน้ำ
ค่ะ
บัวอาศัยเสียงน้ำปลาก็พึ่งวังน้ำและโคลนตม ปลาบัวอาศัยเสียงปลากับเพิ่มมันตมข้าราชการ กับประชาชนก็พึ่งกันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เสือสางช้างกวางฟานอาศัยป่า ป่าอาศัยสัตว์สิ่งร้ายจึงหนาแน่นมืดมุง
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจโอ้ผยาอาจารย์นี่เยอะมากเลยนะคะ
ทีนี้ คำว่าป่าเนี่ย ของประเทศไทยนะ
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อประมาณ100 ปีที่แล้ว มีป่าอยู่เกือบ 80% แต่เมื่อมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปี 2504 เรื่อยมา ก่อนหน้านั้น 2504 2500 มีประมาณ 70% เรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เหลือต่ำกว่า 20% เราปิดป่าท่านมิชัยทราบดีปี
อืม
2528 ลดสัมปทานป่า แต่ก่อนมีการตัดไม้สักไม้อะไรต่างๆเอาไปขาย
อืม
คำว่าพัฒนาก็คือต้องเอาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ ไปขาย
ในช่วงนั้น
ระเบิดภูเขาปลูกป่าแหล่งน้ำเป็นที่แค่ปอฟอกปอมลพิษโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยทิ้ง
ค่ะ อืม
เมื่อป่าหายไป
ค่ะ
ป่า มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตป่าเป็นทุกสรรพสิ่งของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นพืชเป็นสมุนไพรเป็นยารักษาโรคทีนี้
ค่ะ
ถ้าป่าหายไปแห้งแล้งครับ แห้งแล้งแห้งแล้งแล้วทรัพยากรธรรมชาติซูเปอร์มาร์เก็ตอาหารของชุมชนหายไป แล้วก็ อากาศร้อน อากาศเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง โลกร้อน
อืม
ต่อมาเรามีการขยายผลถึงขั้นปลูกอ้อยปลูกอะไรมากๆแล้วก็เผาป่า
ค่ะ
ฝุ่นพิษก๊าซพิษเกิดขึ้นมากมาย และวิถีชีวิตของคน วิถีชีวิตของคนทั่วโลกแต่ก่อนก็พึ่งพาธรรมชาติ พึ่งพาธรรมชาติก็คืออาศัยทรัพยากรธรรมชาติเป็นที่ดำรงชีวิต อย่างที่ เทปที่แล้วเราพูดเรื่องน้ำวิถีตะวันตก
ค่ะ
มนุษย์ต้องอยู่ร่วมต้องเอาชนะธรรมชาติเพื่อความผาสุกของมนุษย์เขาก็เลยต้อง
อืม
เอาต้นไม้เอาภูเขาอะไรต่างๆมาแล้วกระนำมีหนำซ้ำก็ยังมีความคิดความเชื่อไม่ใช่วัฒนธรรมนะคือวัฒนธรรมคือความเชื่อเลยกลายเป็นวัฒนธรรมสงครามก็คือไล่ล่าปล้นชิงและทำสงครามแย่งชิงทรัพยากรกัน
อืม
แม้กระทั่งปัจจุบันนี้แย่งชิงน้ำมันแย่งชิงอะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ
เนี่ยมันเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตแต่วิถีตะวันออกวิถีของประเทศไทยลุ่มน้ำต่างๆในทวีปเอเชียในแอฟริกาใต้ในอเมริกาใต้ก็คือ
อืม
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ ประเทศที่รักษาทรัพยากรธรรมชาติเรื่องป่าเรื่องดินเรื่องน้ำให้อุดมสมบูรณ์ ออกไปจากประเทศไทยคือภูฏานหรือภูฏาน เดี๋ยวนี้อุดมสมบูรณ์เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก แล้วประเทศต่างๆเหล่านั้นก็ เห็นว่าวิถีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติเหมือนวิถีเอเชียมนุษย์ต้องอยู่กับธรรมชาติด้วยความเคารพรัก
ค่ะ
ก็คือเอาไปใช้ซาอุดิอาระเบีย ทำอย่างนี้จีนทำอย่างนี้รัสเซียทำอย่างนี้และหลายประเทศเห็นว่า back to the root กลับไปสู่รากเหง้าเพราะนั้น
อื ม
วิถีชีวิตที่มีความสุขที่สุดคืออยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่กับดินอยู่กับน้ำและเห็นว่าศาสนาต่างๆที่เป็นตัวชี้นำหรือทำให้เกิดความเชื่อว่า
ค่ะ
มนุษย์จะมีความสุข ก็ต้องอยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ
พระอริยสงฆ์อยู่ในภาคอีสานมากที่สุดเพราะว่าธรรมชาติอีสานสมัยแต่ก่อนอุดมสมบูรณ์
อืม
อยู่ภาคเหนืออย่างเงี้ยหรือแม้แต่ศาสดา
ค่ะ
ของประเทศอื่นต้องไป บนภูเขาต้องไปอยู่ในป่าจึงจะบรรลุสัจธรรมเพราะฉะนั้นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นป่าดินน้ำและวิถีชีวิตมีความเชื่อมโยงกันและกันถ้าเมื่อใดที่ของสิ่งเหล่านี้ทรัพยากรต่างๆเหล่านี้ ห่างออกจากกันวิถีชีวิตของมนุษย์ก็จะเกิดวิกฤตการณ์เกิดขึ้นครับ
อืม และวิกฤตการณ์นั้นมันก็เหมือนกับว่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าณตอนนี้นะคะ
เริ่มมานานแล้ว
เรื่องของจำนวนป่าไม้เนี่ยลดลงมากเลยนะคะขออนุญาตพูดคุยนะคะกับท่านผอ.มิชัยค่ะด้วยที่ท่านเองเนี่ยก็ทำงานนะคะรับราชการมากว่า 40 ปีนะคะและท่านก็เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 ด้วยนะคะท่านมองว่าเรื่องของปัญหาค่ะในการที่เราออกมาอนุรักษ์คือตั้งแต่ เอาเป็นว่าอย่างหนูเนี่ยหนูก็ได้ยินมาตลอดว่าต้องมีการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ทำไมเรามีการออกมาอนุรักษ์ตลอดแต่ทว่าจำนวนของป่าก็ยังลดลงคะท่าน
ก็ อยากจะบอกนะครับในฐานะที่ผมรับราชการตั้งแต่เป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแล้วก็เป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตัวผมเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ อยู่ตั้งแต่เป็นเด็กเมื่อสักเกือบ40 ปีที่แล้วก็มองเห็นปัญหาเรื่องนี้นะครับ
อืม
ปัญหาสำคัญจริงๆก็คือ การเพิ่มขึ้น ของประชากรเรา
อืมค่ะ
นะครับ พื้นที่ของประเทศไทยจริงๆมี321ล้านไร่ นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับปี 2566 เนี่ยเรามีเหลือพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ 31.47 ล้านไร่
ค่ะ
31.47 นะครับเปอร์เซ็นต์ของเนื้อที่ประเทศก็ประมาณ101ล้านไร่
อืม
ประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันอย่างที่ปัญหาที่เราเจอเนี่ยอย่างที่ผมกราบเรียนว่าการเพิ่มขึ้นของประชากรเนี่ยเขาต้องการอะไร เขาต้องการที่อยู่
อืม
ที่ทำกิน นะครับแล้วก็ประกอบกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยการบุกรุกทำลายป่าเนี่ยแป๊บเดียว
ค่ะ
นะครับท่านอาจารย์วิชัยแป๊บเดียวเนี่ยรถไถไถไปเลื่อยโซ่ตัดทีเดียวหมดเลย
หมดเลย
นะครับ
ค่ะ
เพราะทุกคนต้องการสิ่งที่เข้ามาทดแทนชีวิตในอดีตอาจจะต้องสมัยก่อนกว่าจะได้ไม้ไปสร้างบ้านเลื่อยกันเป็น 3-4 วันปัจจุบันนี่แค่ครึ่งชั่วโมงก็ได้ละนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งสำคัญของปัญหาที่ผมได้กราบเรียนนะครับท่านพิธีกรแล้วก็อาจารย์วิชัยและท่านผู้รับฟังรับชมเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ จากประสบการณ์ผมเนี่ย ผมมองว่า ทุกคน นะครับได้สิทธินั้นโดยรัฐบาลเนี่ยนะครับ ทุกรัฐบาลที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยมองเห็นประชาชนเนี่ยเป็นหลัก
อืม
ในการที่จะช่วยเหลือให้ทุกคนมีที่ดินทำกิน
ค่ะ
แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เรามีมติครม. 30 มิย. 41 นะครับอาจารย์
ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้มีนโยบายคทช.แจกที่ดินราษฎร ก็ยังมีปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะครับทำให้พื้นที่ป่าเราเนี่ยลดน้อยถอยลงนะครับแต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังยืนอยู่ประมาณ
อืม อืม
31% ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาสำคัญอีกปัญหาหนึ่งคือการบังคับใช้กฎหมายซึ่งเมื่อวานผมได้คุยกับท่านอาจารย์อวยชัยว่า ราษฎรประชาชนหรือนายทุนเนี่ยไม่ค่อยเกรงกลัว นะครับไม่ใช่ว่าเราต้องการอยากจะไปรังแกในฐานะที่ผมเป็นอดีตข้าราชการ เข้าใจความรู้สึกของ คนทำงานและผู้ใต้บังคับบัญชาเวลาไปดำเนินการจริงจังเราจะได้รับผลกระทบมาก ในการร้องเรียนบ้างในการ ถูกกดดัน ทุกมิตินะฮะเข้ามาทำให้การทำงานยากลำบากนะฮะเราต้องฝากนิดนึงว่า
ค่ะ อืม
ทุกคนเนี่ยอยากให้ พี่น้องประชาชนก็คือ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายเราลูกๆหลานๆทุกคนนะมีความสุขกับประเทศไทยนะครับ
เนี่ยนะคะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ เราเองก็เห็นว่าที่ผ่านมานะคะเราก็ต้อง ให้ประชาชนเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องหาที่ทำกินหาที่อยู่อาศัยให้เขานะคะแต่ในวันนี้เราต้องมองย้อนกลับมาแล้วว่าแล้วธรรมชาติจะอยู่อย่างไรต่อไป อย่างท่านผอ.มิชัยเองค่ะเรามองว่าเรามีแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือว่าแนวทางในการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้ยังไงคะถ้ามองในอีก10 ปี มันจะเป็นรูปธรรมไหมคะท่านผอ.คะ
จริงๆเรามีแผนยุทธศาสตร์ชาติตั้งแต่ปี
ค่ะ
61 ถึงปี 80 นะครับว่าเราจะมีพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นถึง 50% นะครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เราผ่านปี 61 ถึง 65 กรมป่าไม้เองใช้ยุทธศาสตร์นั้นเนี่ยครับปลูกป่าไปแล้ว 360,000 กว่าไร่
ค่ะ
นะครับทั้งเป็นป่าที่มาจาก CSR จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบ้าง นะครับปตท.บ้างหรือภาคเอกชนบ้างและงบปกติของกรมป่าไม้นะครับ ส่วนปีตั้งแต่ 65 ขึ้นมาจนถึง 67 นี้เราปลูกได้ประมาณ 300,000 กว่าไร่ แต่ประเด็นปัญหาเราก็ยังพบอยู่อย่างที่อาจารย์อวยชัยได้คุยกับผมเมื่อวานเนี่ยนะครับอาจารย์ว่า
อืม ค่ะ
ทำไมปลูกแล้วเรามีปัญหา ป่าถึงเรายังไม่เห็นชัด
อืมค่ะ
นะครับว่า 600,000 700,000 ไร่ที่ปลูกไปมันอยู่ตรงไหน ปัญหาก็คือ 1 ชาวบ้าน เขายังคิดว่าที่ดินที่เป็นของรัฐ อย่างภูปอที่กาฬสินธุ์นะครับอาจารย์ครับ เขาได้สิทธิ์ไปแล้วพอราชการไปปลูกในพื้นที่ราชการที่จะต้องฟื้นฟูนะครับ ปลูกปีนี้ปีหน้าโดนทำลายทิ้ง
อื
นี่คือส่วนหนึ่งที่เราเจอ
ม ค่ะ
จากข้อมูลของอาจารย์อวยชัยเองนะครับแล้วก็ประกอบกับ งบประมาณอย่างที่ผมกราบเรียนว่า ค่าแรงงานที่เขาใช้ปัจจุบันเนี่ยตั้งหลายปีมาแล้วนี่นะครับตั้งแต่ปี 62 เนี่ย ค่าแรงในการทำงานคือ162 บาท ต่อคนต่อวันซึ่งปัจจุบันมันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับแต่ไม่ใช่ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นข้าราชการนะครับ
ค่ะ
ว่างบประมาณเนี่ย น้อยไม่ใช่ เพียงแต่ผมบอกว่าจะจัดอย่างไร ให้การปลูกฟื้นฟูป่าเนี่ยปลูกวันนี้มีอายุ นับหนึ่ง จนตลอดไป
อืม
นะครับถึง10 ปี 20 ปีอย่างท่านพิธีกรว่า ปัจจุบันเรามีความรู้สึกว่าใน1ปีงบประมาณเนี่ยอายุต้นไม้เรามีอายุแค่365 วัน
อืม
เพราะสภาพ climate change
ค่ะ
โลกร้อนขึ้น
อืม
สภาพดินมีความแห้งแล้งมากขึ้นต้นไม้ที่ไปปลูกต้นเล็ก ยังไม่แข็งแรงเพียงพอซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาซึ่งเราต้องปรับเปลี่ยนให้ได้ต้นไม้ที่มีความแข็งแรงผมยกตัวอย่างให้ท่านพิธีกรแล้วก็อาจารย์วิชัยฟังว่าเด็กอนุบาลหนึ่งก็เหมือนต้นไม้ เข้าอนุบาลหนึ่ง
ค่ะ
อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามต้องดูแล
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านที่เขาจะอยู่ก็คือหลุมที่เราไปปลูกต้นไม้ ก็ต้องมีความเหมาะสมเพราะฉะนั้นคือจำนวนเงินที่ต้องใช้ในการที่จะปรับปรุงดิน
ค่ะ อืม
นะครับ ต้นไม้ก็เหมือนเด็กเด็กในภาคอีสานเรากับเด็กในกรุงเทพทานนมไม่เหมือนกันนะครับอาจารย์ กรุงเทพนี่ทานละ 4-5 กล่อง นะครับอีสานเราบางทีเนี่ยจะได้สักกล่องหนึ่งก็ยังยากนะครับอาจารย์นะครับเอาไป
อืม
ถ้าเราสามารถว่าอ.1 ถึงอ.3 คุณอนุบาล1อนุบาล3ดูแลอย่างดี
ค่ะ
ป.1 ขึ้นไปจนถึงมัธยมเหมือนท่านพิธีกรเนี่ยนะครับ พอเป็นสาวแล้วเนี่ย ก็ต้องเข้าทำผม นั่นคือการบำรุงรักษาเพื่อทำให้ต้นไม้มีความสวยงามสมบูรณ์นะครับ
อืม
ตามที่เราต้องการเช่นเป็นไม้เพื่อเศรษฐกิจไม้เพื่อต้องการออกซิเจนดัก กักเก็บออกซิเจน
ค่ะ
นะฮะเรื่องคาร์บอนเครดิต
อื
เป็นประมาณนี้ครับท่านครับ
ม ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของงบประมาณที่ต้องเข้ามาจัดสรรดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ต้องเหมาะสมครับ
อืมต้องเหมาะสม
ต้องเหมาะสมด้วยอันนี้ผมพูดในฐานะที่เป็นอดีตข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาที่กล่าวมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจของพี่น้องประชาชนปัญหาเพื่อนข้าราชการซึ่งผมเชื่อว่าทุกหน่วยงานก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีเพราะงั้นเราต้องเลือกฝากอาจารย์อวยชัยด้วยในฐานะมือปราบสีเขียวผมอยู่ครับผม
อา เนี่ยค่ะก็ต้องมีหน่วยงานที่คอยขับเคลื่อนอยู่นะคะว่าเราจะดูแลเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่ายังไงเห็นอาจารย์อวยชัยพูดถึงภูฏานนะคะแน่นอนว่าประเทศที่ เขาอุดมสมบูรณ์แล้วเขาดูแลเรื่องนี้อย่างดีอย่างจีนซาอุดิอาระเบียรัสเซียภูฏานอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มองว่าประเทศไทยเองจะมีโอกาส คืนผืนป่าไปทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์กลับมาได้แบบเขาไหมคะอาจารย์คะ
ถ้าจะพูดแบบไม่เกรงใจประเทศไทย พูดตรงๆนะวันนี้ ผมไม่มีความเชื่อว่าประเทศไทย จะฟื้นคืนผืนป่าได้ ภายใน10 ปีนี้
อืม ค่ะ
เพราะปัจจัยหลายประการ
ยังไงคะอาจารย์
เรายังเขียนยุทธศาสตร์ชาติ อ้างอิงพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ไม่ทำตาม ศาสตร์พระราชาไม่ทำตาม เรายังเขียนไว้ เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ แต่ยุทธศาสตร์ชาติสำคัญที่ถูกปฏิบัติ คือเรื่องแปลงประเทศไทยให้เป็นทุนนิยม
อืม
ปกติวัฒนธรรมป่าวัฒนธรรมน้ำวัฒนธรรมภูเขา ที่สิงสถิตของพระเจ้าของเทพเทวดาก็คือป่าน้ำภูเขา แต่ของเรา ป่าน้ำภูเขาจะถูกแปลงสภาพเป็นพระเจ้าคือเงินคือพระเจ้า
อืม
อือฮึ
ป่าจึงถูกทำลาย ประชากรเพิ่มขึ้นผมว่า เป็นปัจจัยต่อแต่ตอนแรกๆผมเชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญแต่เมื่อ ศึกษางานวิจัยของผมพบหลายๆประมาณ10กว่าเรื่อง20กว่าเรื่องเนี่ยพบว่า ประชากรส่วนใหญ่อพยพเข้าเมืองครับท่านผอ.ไม่ใช่
ครับ
ไปทำงานในเมืองเหลือแต่คนเฒ่าคนแก่
อืม
แต่ทีนี้ ป่ามีกฎหมายมี แต่ข้าราชการในกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ขยับแรงไม่ได้ การเมืองของเราคือการเมืองระบบบริโภคนิยม ทุนนิยม การเมืองระบบเงินคือพระเจ้าเพราะนั้นการไม่เคารพกฎหมาย เราสอนนักศึกษาหรือเราประกาศว่านิติรัฐ แต่เราไม่ใช้นิติธรรม นิติรัฐก็คือใช้กฎหมายและอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม คนที่ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติก็คือคนที่มีโอกาสมาก
ค่ะ
และผมพูดแบบไม่เกรงใจอีกว่าฝ่ายการเมืองหรือรัฐบาลทุกรัฐบาล ต้องน้อมนำเอา พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาลมาใช้ พระองค์ทำให้เห็นพระองค์ทำให้เป็นตัวอย่าง แต่ไม่มีใครทำตาม ผมเป็นประธานสมัชชาสิ่งแวดล้อมภาคอีสานและเป็นประธานเครือข่ายปปชภาคประชาสังคมแห่งประเทศไทย ผมทำหลักสูตรหนึ่งให้ปปชตั้งแต่ปี 2554 ประมาณ10 กว่าปีมาแล้วก็คือ หลักสูตร การจัดตั้งเครือข่ายพิทักษ์ทรัพยากรสาธารณะของแผ่นดิน
อืม
กระจายเครือข่ายไปทั่วจนเกิดมีอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดทุกต่างๆ ผมเดินสายไปทั่วประเทศ พอ การเมืองเข้ามา แปลงสินทรัพย์เป็นทุน ชาวบ้านบุกรุกป่าบุกรุกแม่น้ำ เขาก็บอกว่าให้ชาวบ้านได้มีกินมีใช้ก่อนแต่ประชาธิปไตยกินได้มันไม่ต้องไปพึ่งเงิน
ค่ะ
อยู่กับป่าอยู่กับเขาซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ต้องดูตัวอย่างของประเทศภูฏานไปก่อน
อืม
เขามาศึกษาดูงาน ที่ประเทศ ที่ของประเทศไทย
ค่ะ
เอาศาสตร์พระราชาแผน8ที่มหาสารคาม พอขวัญประชาทราบดีเพราะว่าหลายประเทศเข้ามาศึกษาแล้วไปใช้ที่ประเทศเขาเขาเน้นอยู่กับธรรมชาติ เขาอยู่กับประชาติอยู่ความเคารพรักแล้วเขาบูชาภูเขาบูชาแม่น้ำแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีเขาขึ้นอยู่กับ วัฒนธรรมป่าวัฒนธรรมภูเขาชื่อคนชื่ออะไรต่างๆนี่เป็นชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งสิ้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
เขาจึงรักษาทรัพยากรธรรมชาติได้
ผมขออนุญาตท่านอาจารย์อุยชัยผ่านทางท่านพิธีกรด้วยนะครับว่า
ค่ะ
แนวทางแก้ไขปัญหาจากประสบการณ์ผมนะครับ ก็คือนะครับการมีส่วนร่วม
อืม
นะครับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
ค่ะ
ประชาชนเองเนี่ยนะฮะเราต้องให้เขา มีส่วนร่วมทุกขั้นตอน โดย ให้องค์ความรู้อย่างอาจารย์อวยชัยให้ เพื่อไปเปลี่ยนทัศนคติเขา
อืม
ที่มีทัศนคติที่อาจจะเป็นลบกับภาครัฐนะฮะแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะอนุรักษ์รักษาฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ผมเคยคิดโครงการหนึ่งขึ้นมาก็คือคนไทยทุกคนปลูกต้นไม้นะครับในวันเกิดของตัวเองหรือวันสำคัญของตัวเองคนละหนึ่งต้น
อืม
อาจารย์อวยชัยเกิดวันนี้อาจารย์อวยชัยไปปลูกหนึ่งต้น
ปลูกหนึ่งต้น
นะครับปีหน้าปลูกหนึ่งต้น10
ค่ะ
ปีนะครับคนเกือบ67 ล้านคน นะครับก็น่าจะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นเยอะ แต่ต้องดูแลนั่นคือองค์ความรู้ที่อาจารย์อวยชัยได้ให้นะครับ
ค่ะ อืม
ผมดีใจมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับท่านอาจารย์อวยชัยเพราะเรามันชาแนลเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะครับ
ผมเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่าเวลาผมตระเวนไป เพื่อให้ความรู้ไปอนุรักษ์ป่าในที่ต่างๆผมเจอปราชญ์ชาวบ้านปลูกป่าคนละแสนคนละหลาย หลายแสนต้น ปลูกสุดท้าย ด้วยสภาวะ การไม่เข้มงวดทางกฎหมาย
อืม
และการกระตุ้นบริโภคนิยม
ค่ะ
ป่าไม้ถูกทำลายกฎหมายถูกละเลย เมื่อชาวบ้านคนหนึ่งทำได้คนอื่นก็ทำได้
อืม
แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็ดินตาปริบๆผู้มีอิทธิพลพื้นในท้องถิ่นฝ่ายการเมืองอะไรต่างๆก็ไม่ใส่ใจผมจึงอยากให้เกิดวาระแห่งชาติเหมือนประเทศจีนปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่ป่าเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ได้ 650,000 ไร่ภายใน10 ปีตั้งแต่ปี 63 เขาปลูกก่อนด้วยตอนนี้ผมคิดว่าได้ประมาณล้านตารางกิโลเมตรแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ไร่นะตารางกิโลเมตรมากกว่าประเทศไทยประเทศซาอุดิอาระเบียแปลงทะเลทรายได้แล้วประเทศรัสเซียใครจะทำสัมปทานป่าคุณต้องปลูกป่าเพิ่มขึ้น ภายใน10 ปี เพราะนั้นประเทศนั้นเขาก็จึงมีป่าเขาจึงมีฝนเขาจึงมีความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเรา จะต้องใช้ความเข้มงวดกฎหมายให้การศึกษาสร้างจิตสำนึกตระหนักในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เยาวชน
ครับ
เข้ามาสู่นักเรียนนักศึกษา
นี่เห็นด้วยกับท่านอาจารย์อวยชัยนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าเรามีแต่นามธรรม
อืม ค่ะ
นะครับการแปลงแผนสู่การปฏิบัติจริงๆเราเนี่ยอย่างที่อาจารย์ยกปูตานจีนนะครับซาอุนะครับที่ให้เห็นว่าต้นไม้เราปลูกทุกวันถ้าเราดูแลเราจะมีความสุข นะครับ
ค่ะ
ในส่วนนั้นแล้วก็ หวังว่านะครับผมหวังว่าประเทศไทยต้องเป็นอย่างนั้นใน10 ปีอย่างที่ท่านพิธีกรถามผมนะครับ
ค่ะก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแล้วนะคะเรื่องของการอนุรักษ์ผืนป่าหรือว่าทรัพยากรป่าไม้นะคะก็คืออย่างแรกเลยก็คือต้องให้ความรู้นะคะแล้วก็ไปปรับทัศนคติรวมถึงสร้างจิตสำนึกที่ดีนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะไปจนถึงแม้กระทั่งในวัยอย่างผู้ใหญ่เองจริงๆก็ต้องสร้างจิตสำนึกในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแต่สำคัญมากกว่านั้นคือการดูแลรักษากันต่อด้วยปลูกแล้วสร้างแล้วก็ต้องดูแลรักษากันต่อไปนะคะเพื่อที่จะให้ป่าเหล่านี้อยู่กับเราไปอีกตราบนานเท่านานจริงๆไม่อยากให้แค่10ปีอยากให้ตลอดไปเหมือนที่ท่านผอ.มิชัยได้บอกนะคะว่านับหนึ่งแล้วก็คือตลอดไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือแนวทางนะคะที่เราเริ่มขับเคลื่อนกันมาแล้วนะคะแต่อย่างที่อาจารย์อวยชัยบอกนะคะว่าก็อาจจะต้องเล็งถึงกฎหมายด้วยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องนี้คงจะต้องได้มีการมาพูดคุยกันเพิ่มเติมอีกภายหลังนะคะเพราะว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะคะเพราะว่าป่าน้ำและดินคือวิถีชีวิตของพวกเราทุกคนค่ะ วันนี้นะคะรายการมองอีสานผ่าน NBT หมดเวลาลงแล้วนะคะหนูดีพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ